สวัสดีค่ะนักศึกษากศนทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ เรื่องโครงงานวิทยาศาสตร์ โดยคุณครูอาทิตยาแถววิชาหรือครูปอค่ะ เนื้อหาบทเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาดูประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์ ขั้นตอนการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ การนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ ประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ โครงงานวิทยาศาสตร์เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ จะเป็นการแปลผลสรุปผลและการเสนอผลการศึกษานะคะ ประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ มี หนึ่ง โครงงานประเภทสำรวจ สอง โครงงานประเภททดลอง สาม โครงงานประเภทพัฒนาหรือประดิษฐ์ สี่ โครงงานประเภทสร้างทฤษฎีหรืออธิบาย ให้นักศึกษาดูตาม ตามสไลด์เลยนะคะ สอง นะคะ ขั้นตอนการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ มี หนึ่ง ขั้นสำรวจหรือตัดสินใจเลือกที่จะทำ สอง ขั้นศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ตัดสินใจทำค่ะ ขั้นตอนการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ต่อนะคะ สาม ขั้นวางแผนดำเนินการ สี่ ขั้นเขียนเค้าโครงของโครงงานวิทยาศาสตร์ มีรายละเอียดตามสไลด์นี้เลยนะคะ ห้า นะคะ ขั้นลงมือปฏิบัติ หก ขั้นเขียนรายงานโครงงาน ให้นักศึกษาตะศึกษาตามสไลด์เลยนะคะ เจ็ด นะคะ ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นเสนอผลงานและจัดแสดงผลงานโครงการโครงงานนะคะ หลังจากโครงงานวิทยาศาสตร์เสร็จแล้วจะต้องนำเสนอและจัดแสดงค่ะ สาม นะคะ การนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ การแสดงผลงานจัดได้ว่าเป็นขั้นสำคัญอีกประการหนึ่งนะคะของโครงงาน เรียกได้ว่าเป็นขั้นสุดท้ายของการทำโครงงานเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมใบงานนะคะ เรื่องการทำโครงงานนะคะ ให้ศึกษาทำแล้วส่งครูเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเรียนแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ นักศึกษาทุกคนค่ะ